ขอบคุณมากครับ115ท่านนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ ตอนนี้อยู่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับบนสกายวอล์กนะครับผมกำลังจะเดินต่อเชื่อมต่อไปนะครับยัง ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ครับผม ครับพระตรีมูรติเป็นเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องสุขภาพการงานการเงินความรักจะโดดเด่น และก็เด่นมากเทพแห่งความรักนะครับผมมานะครับ ไฟแดงๆคือรถติดนะครับ <laughs> ไฟแดงๆคือรถติดนะครับผม นี่ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ นี่เดี๋ยวจะพาลงไปนะครับผมพาลงไปนะครับ สวัสดี194ท่านนะครับสวัสดีครับ ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องต้อมชาแนล53นะครับตอนนี้อยู่ตรงหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับเพื่อนๆครับผม ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไปเที่ยวที่ไหนนะครับก็จะไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ นี่ขึ้นมาที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะครับ ครับทุ่งลำเรียบอกกทม ตอนกลางคืนสวยมากเลยค่ะหนูอยู่บ้านนอกคงไม่มีโอกาสได้สัมผัสค่ะ ก็ดูผ่านจอ แอตตอมได้เลยนะครับดูผ่านจอแอตตอมได้เลยนะครับผม ครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับคุณทุ่งลาเวนเดอร์นะครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวลงไลน์นี้ก็จะพาเพื่อนๆมาไหว้พระตรีมูรตินะครับเดี๋ยวผมเข้าไปตากแอร์ก่อนนะครับผม <laughs> อ๋อ แอร์เย็นมาก <laughs> แอร์เย็นมากครับผม นี่ครับระบบรักษาความปลอดภัยของห้างนะครับผม เป็นเข้าอุโมงค์นะครับ เย็นเย็น <laughs> ตอนนี้อยู่ในเซ็นทรัลเวิลด์นะครับเพื่อนๆครับ ร้านป๊อปมาร์ทร้านป๊อปมาร์ทขายดีมากเลยครับผม น่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องเล่นเด็กเนาะนะครับ คนต่อแถวกันเต็มนะครับผม ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวโดน ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ <laughs> โอเคครับ ต้อมจะตากแอร์สักพักนะครับผม ตากแอร์สักพักครับผม โอเคครับ ไม่ได้เดินไปไหนเลยครับผม ตากแอร์ประเดี๋ยวครับผม คุณหน่อไม้สวัสดีคุณจูจุ๊บนะครับสวยงามค่ะกรุงเทพเมืองฟ้ามองเป็นสมเป็นนครนะครับผมมาหาธานีนะครับผมขอบคุณมากครับ นี่จะต้อมตากแอร์ก่อน <laughs> ตากแอร์ก่อน ตากแอร์ก่อนครับคุณหน่อไม้ อาชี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  อันนี้ก็ร้านป๊อปนะครับผม ตุ๊กตุ่นตุ๊กตานะครับผมตุ๊กตุ่นตุ๊กตา ไม่อยากถ่ายนานนะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> ข้างหน้าก็เป็นร้าน นารายานะครับผมร้านนารายาร้าน นารายานะครับร้านชื่อดังนะครับเสื้อผ้านะครับของสุภาพสตรีเนาะนะครับผม ครับคุณจวบคิดถึงเช่นกันค่ะคุณหน่อไม้นะครับ ทักทายกันนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวสักครู่จะไปไหว้พระตรีมูรตินะครับให้ลงไลฟ์นี้ก่อนนะครับผม ร้านนารายานะครับก็ กำลังปรับปรุงใหม่เนาะนะครับปรับปรุงใหม่นะครับผม ใครจะเลี้ยงผม